นะคะท่านพ่อบ้านของเราท่านนายกกิ่งกาชาดรวมถึงกิ่งกาชาดทุกท่านนั้นต้องบอกว่าเหน็ดเหนื่อยแต่ทุกคนนั้นก็อิ่มบุญกันทุกท่านเลยทีเดียวค่ะ
ครับผมอย่างที่พี่ดาวได้ แจ้งไว้นำเรียนไว้นะครับว่าช่วงนี้เหตุการณ์บ้านเมืองของเราก็ทั้งน้ำท่วมด้วยนะครับแล้วก็มีพายุฝนช่วงนี้เริ่มอากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับสภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงตาม
ใช่ค่ะ
อุณหภูมิของพวกมันแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเจ็บป่วยกันพอสมควรเลยแหละ
ใช่นะคะโดยเฉพาะ
นะฮะ
ตีนเขาใหญ่นะมันจะบอกว่าเท้าเขาใหญ่ก็คงไม่ใช่นะคะแถวตีนเขาใหญ่ตอนนี้ต้องบอกว่าหนาว
หนาวเลยอุณหภูมิเท่าไหร่พี่ดาว
โอ้ ถ้าเปิดแอร์เนี่ยก็ติดลบเหมือนกันนะ
นะครับวันนี้260สาวงามนะครับนางรำของพวกเราวันนี้ก็เดี๋ยวจะเข้าสู่ในช่วงพิธีการประมาณ 18.00 น.ครับโดยวันนี้ท่านประธานในพิธีนั่นก็คือท่านนายอำเภอปากช่องครับผม
นะคะท่านสุรพันธ์ศิลปะสุวรรณนั่นเองค่ะส่วนพรุ่งนี้เป็นพิธีการเปิดแบบเป็นทางการอีกหนึ่งรอบโดยท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรเนไทยนั่นเองนะคะ
ครับผม ครับได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและก็ท่านนายก